ขยี้อนิเมะขอเสนอ สัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคที่5โรงเรียนเจียนหนันตอนที่ 39.2 ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ทางเราเนี่ยไม่ได้มา spoil อนิเมะแต่ทางเรามาขยี้เพื่อเพิ่มสีสันในตอนนั้นๆให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับถ้าใครชอบวิธีการ spoil ผมทำได้นะแต่ถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับคนอื่นดังนั้นขอไม่ทำดีกว่าผมชอบอะไรที่เป็นอะไรที่แปลกและใหม่และไม่มีใครทำนะจ๊ะเรามาดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยมีการปะทะฝีมือกันแล้วก็ปะทะฝีปากกันแล้วเกิดอะไรขึ้นมาอีกหลังจากนั้นครับทางด้านหานเฟิ่งเนี่ยก็เริ่มโกรธแค้นเหย่าเฉินมากขึ้นไปอีกมีการกลดาสารพัดคำแต่ทางเสี่ยวเหยียนเนี่ยเริ่มนะครับของขึ้นละเพราะไอศิษย์พี่เนรคุณคนนี้ กลับนะครับไม่รู้บุญคุณคนกลับมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เสียหาย เสี่ยวเหยียนนะครับก็เลยนำบัวเขียวแก่นพิภพกับเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกออกมาเพื่อทำการหลอมรวมให้กลายเป็นบัวเพลิงพุทธาภิโรธ พอหานเฟิ่งเห็นว่าเสี่ยวเหยียนนำเพลิงวิเศษ2ชนิดมารวมไว้ด้วยกันแน่นอนว่าหานเฟิ่งเกิดการตระหนกและตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าคนปกตินั้นจะพยายามไม่ทำให้ไฟวิเศษ2ชนิดอยู่ใกล้กันเพราะอาจจะเกิดการนะครับ กัดกินกันหรือเกิดการแหว้งกัดกันขึ้นมาแน่นอนว่าวิธีการดังกล่าวเหมือนกับการฆ่าตัวตายนั่นเองดังนั้นคนทั่วไปจะไม่มีทางนำเพลิงวิเศษ2ชนิดมารวมไว้ด้วยกันเพื่อก่อกำเนิดเป็นทัศยุทธ ที่มีความร้ายกาจ แน่นอนว่านั่นสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเซียวเหยียนนั้นเป็นอะไรที่แก่งกล้าแล้วก็บ้าบิ่นมากเพราะในสมัยก่อนเซียวเหยียนเคยใช้วิธีการดังกล่าวและสามารถหาจุดศูนย์กลางของทั้งสองเปลวเพลิงได้พอดิบพอดีก็เลยก่อกำเนิดเป็นบัวเพลิงพุทธาภิโรธ หานเฟิ่งนะครับให้คำนิยามเสี่ยวเหยียนว่าเป็นคนวิปลาสเพราะคนปกติจะไม่นำเปลวเพลิงสองชนิดมารวมกันอย่างแน่นอนแล้วหานเฟิ่งเองก็ไม่เคยเจอใครที่มีความบ้าบิ่นเท่ากับเสี่ยวเหยียนมาก่อนและพานุภาพที่รวมระหว่างเปลวเพลิงสองชนิดร้ายกาจเป็นอย่างมาก คราวนี้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ทางด้านของเสี่ยวเหยียน กับหานเฟิ่งใครจะเป็นยังไงกันบ้าง ศิษย์พี่วันนี้ให้ข้าศิษย์น้องเป็นผู้ชำระสำนักแล้วกัน คำว่านะครับ ชำระสำนักเนี่ยก็เหมือนกับว่าเสี่ยวเหยียนของเราต้องการนะครับจะทำการทำความสะอาดสำนักที่ปัจจุบันนี้มีศิษย์เนรคุณอย่างหานเฟิ่งดำรงเนี่ยตำแหน่งศิษย์พี่อยู่ จะล้างคนผู้นี้ออกไปตลอดกาลไม่เขานะครับได้กลับมาเหยียบย่ำณสถานที่นี่ก็คือเป็นการลบชื่อของหานเฟิงเนี่ยออกไปตลอดนั่นแหละก็คือฆ่ามันซะไอ้ศิษย์เนรคุณไอ้ไม่ใช่ไอ้ศิษย์ เนรคุณผู้นี้นะครับก็เป็นการพูดประมาณนี้ไปกันต่อดีกว่า เจ้าเด็กทารกทำเป็นปากเก่งหลายปีมานี้เนี่ยข้าหานเฟิงมีสถานการณ์ใดไม่เคยพบผ่าน คำพูดดังกล่าวนะครับก็เป็นเหมือนกับการว่าตัวเขาเนี่ยพบผ่านสถานการณ์มาตลอดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ดีร้ายน่ากลัวหรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่เฉียดตายตัวเขาประสบพบเจอมาหมดแล้วและไอสถานการณ์ที่ปัจจุบันเผชิญอยู่เนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความหวาดหวั่นอะไรทั้งนั้นว่าจะแก้ไขมันไม่ได้ ก็เป็นประมาณนี้แหละ เด็กน้อยไปตายพร้อมกับตะแกหนังเหนียวนั่นเถิดตีสวนเพลิงมหานพ เป็นคำพูดที่เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับคือหานเฟิงจะฆ่าทั้งคู่เนี่ยให้ตายโดยใช้นะตีสวนเพลิงมหานพหรือตีสวนเทพสมุทรที่ผมชอบไปแซวเขานั่นแหละนะจ๊ะ ไปกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจอีก ผู้อาวุโสสำนักในหลบไปตอนนี้นะครับซูเฉียนเนี่ยได้เห็นการปะทะของบัวเพลิงพุทธาภิโรธกับตีสวนเทพสมุทรหรือว่าตีสวนมหานพนั่นแหละ คราวนี้ ซูเฉียนก็เลยออกคำสั่งนะครับให้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสในโรงเรียนส่วนในเนี่ยหลบไปซะไม่อย่างนั้นถ้าโดนลูกหลงเข้าไปได้ตายหากันทั้งคณะแน่ตอนนี้เนี่ยควรจะหลบไปก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวได้ตายกันหมดก็เลยเป็นการสั่งนะครับให้พวกเขาเนี่ยหลบไปซะ เพราะพานุภาพนะครับที่ออกมาจากสองท่าไม้ตาย ที่หานเฟิงและเสี่ยวเหยียนปะทะกันสามารถทำลายล้างระดับจักรพรรดิหรือทำให้ระดับบรรพบุรุษบาดเจ็บได้ถ้าอยู่ระหว่างกลางท่าไม้ตายทั้งสองนั้น เราไปดูกันต่อครับว่ามีการพูดคุยอะไรกันอีกต่อไปนะครับการพูดคุยเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางที่น่าสนใจนะก็คือนี่ต่างหากพลังฝีมือแท้จริงของเสี่ยวเหยียนน่ากลัวจริงๆตอนนี้เราบรรดาผู้อาวุโสแล้วก็ศิษย์จากโรงเรียนเจียนนันส่วนในได้เห็นประจักษ์พยานนะครับแล้วได้เห็นท่าไม้ตายหรือความสามารถของเสี่ยวเหยียนแบบเต็มอัตราศึกแล้วพวกเขาก็เลยคำนวณว่าตอนนี้เนี่ยแหละคือพลังที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนนั้นเป็นคนที่ไม่สามารถเอามาวัดค่ากับคนรุ่นเดียวกันได้เพราะว่าเสี่ยวเหยียนอยู่เหนือกว่าพวกเขาไปแล้วในปัจจุบันแค่ท่าที่เสี่ยวเหยียนปล่อยออกมาก็มีความสามารถทำร้ายหรือฆ่าระดับจักรพรรดิได้เลยทีเดียว ไปดูคำพูดต่อไปครับพลังของตีสวนเสื่อมถอยลงทุกขณะบัวเพลิงนั้นปลดปล่อยพลังมหาศาลปานนี้คิดว่าน่าจะบรรลุถึงขีดสูงสุดแล้วเช่นกันกับมัง ซึ่ง แน่นอนครับว่านี่ก็คือสิ่งที่หานเฟิงเนี่ยคิดว่า skill ทั้งสองอย่างนะครับหรือถ้าไม่ตายทั้งสองอย่างระหว่างบัวเพลิงกับตีสวนเนี่ยมันใกล้จะถึงจุดที่ทั้งสองฝ่ายน่าจะหมดพลังทั้งคู่แล้วเมื่อไหร่ที่ทั้งสองฝ่ายหมดพลัง แน่นอนว่าจะเป็นโอกาสนะครับให้หานเฟิงเนี่ยเข้าไปฆ่าเซียวเหยียนได้เพราะว่าเซียวเหยียนจะต้องสูญเสียพลังเป็นอย่างมากในการสร้างบัวเพลิงดอกนี้ขึ้นมา ด้วยที่เซียวเหยียนเป็นเพียงระดับ ยอดยุทธหรือระดับวิญญาณเท่านั้นแต่ตัวหานเฟิงเป็นถึงระดับจักรพรรดิมันมีความต่างตรงนี้แหละครับก็คือสิ่งที่หานเฟิงคิดนะแต่แน่นอนว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทางด้านหานเฟิงเนี่ยเห็นมันคนละเรื่องกันเพราะว่าตอนนี้เซียวเหยียนใช้ให้บัวเพลิงนะครับพุทธาพิโรธเนี่ยระเบิด แล้วพอระเบิดนะครับมันมีความใกล้เคียงกับหานเฟิงแน่นอนว่าหานเฟิงจะได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างแน่นอนมาดูกันต่อนะครับว่าเขาพูดอะไรกันอีกหมอนี่ถึงกับล้มหานเฟิงได้ ตอนนี้ครับหานเฟิงเนี่ยเหมือนกับจะได้รับบาดเจ็บแล้วเหล่าบรรดาคนที่อยู่รอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจากแดนหการหรือคนจากโรงเรียนเจียนหนันก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่หานเฟิงได้รับบาดเจ็บจากบัวเพลิงนั้นว้าวเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ยังมีต่อครับว่า ยังไม่ตายกระมังผู้เฒ่าชุดทองเนี่ยเป็นคนถามขึ้นก็คือทางผู้เฒ่าจินหยินนะครับได้เข้าไปช่วยหานเฟิงในตอนที่หานเฟิง ได้ จังหวะที่แบบเหมือนจะเสียท่าแล้วเหมือนจะใกล้ตายแล้ว ในช่วงตอนนั้นเนี่ยผู้เฒ่านะครับก็ได้เข้าไปช่วยหานเฟิงไว้ยังมีลมหายใจโชคดีที่หมอนี่มีไฟพิเศษคุ้มกายไม่อย่างนั้นไม่ทางรอดชีวิตจากแรงระเบิดแน่ โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ครับหานเฟิง ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการปะทะกับเซียวเหยียนด้วยบัวเพลิงและตอนนี้หานเฟิงอยู่ในอาการล่อแร่หรือจะเรียกว่าบาดเจ็บสาหัสก็ว่าได้และได้นะครับสองเท่าจินหยินคอยเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องให้เขาเนี่ยรอดชีวิตจากการโดนซ้ำเข้าไปอีก ถือว่าหานเฟิง ขาดทุนย่อยยับนับในการบุกเข้ามาครั้งนี้ ต่อไป นะครับต่อไปเลยเจ้าเด็กนี่เป็นใครกันชั้นไหนได้ไม่เคยได้ยินว่าสถานศึกษาเจียนหนันมีคนที่แกร่งกล้าปานนี้ ว้าว เป็นการแบบตื่นเต้นน่ะสองเท่าจินหยินนะครับเพิ่งจะได้เห็นความสามารถเซียวเหยียนแล้วก็งงว่าไอคนที่มีความโหดเหี้ยมทารุณแล้วเป็นคนที่เรียกว่าเลือดเย็นขนาดนี้เนี่ยมาโผล่ในโรงเรียนเจียนหนันได้ยังไง ทำไมถึงไม่มีข่าวเกี่ยวกับบุคคลคนนี้เลยแน่นอนพอถามไปนะครับทั้งสองเนี่ยก็ไม่มีคำตอบก็คือตอบว่าไม่รู้อ่ะเอาง่ายๆก็คืออยู่ด้วยกันจะไปรู้ได้ยังไง มาดูต่อครับว่าตอนนี้เรื่องราวไม่เป็นดังหวังพวกเราเพ่นก่อนดีกว่าเจ้าหมอนี่เจ็บหนักจนหมดสติใครชิงไฟพิเศษคงเป็นไปไม่ได้ ว้าว นะครับก็ทำนองว่าตอนนี้สู้ไม่ได้แล้วถอยกันดีกว่าถ้าไม่ถอยเนี่ยมีหวังได้ขาดทุนหนักกว่านี้แน่หานเฟิงเองก็สลบไปแล้วเนื่องจากโดนบัวเพลิงพุทธาพิโรธและตอนนี้พวกเขาจะเอากำลังอะไรไปแย่งชิงไฟวิเศษได้อีกเรานะครับลูกเดียวก็คือถอย อ่ะไปดูกันต่อเซียวเหยียนเจ้าไม่เป็นไรกระมัง นะครับคือเห็นหานเฟิงเนี่ยสลบไปแล้วคนจากเหล่าบรรดาฝั่งผู้อาวุโสนะครับก็เข้ามาตะโกนถามเซียวเหยียนว่าตอนนี้เนี่ยเซียวเหยียนเป็นไงมั่งได้รับบาดเจ็บหนักไหมหรือว่าอาการเนี่ย บาดเจ็บ อยู่ระดับใดก็คือสอบถามนั่นเองนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมนะครับ ก็เล่ามาถึงช่วงที่จบศึกระหว่างหานเฟิงกับเซียวเหยียนแล้ว นะครับหานเฟิงได้รับบาดเจ็บหนักจากการโดนบัวเพลิงพุทธาพิโรธฉบับสมบูรณ์ไปหนึ่งดอกเต็มๆแล้วฉบับดังกล่าวเนี่ยมีความใหญ่กว่าฉบับอื่นๆอีกนะมันจะมีฉบับแบบธรรมดาฉบับแบบสมบูรณ์ย่อต้องบอกฉบับสมบูรณ์ธรรมดาแต่ที่เซียวเหยียนใช้อ่ะ เป็นฉบับแบบดอกเบ้อเร่อเบอเตอใหญ่มากๆนะครับปกติเราจะเห็นดอกบัวเท่าฝ่ามือใช่ไหมหรือไม่งั้นก็ดอกบัวเท่าแบบใหญ่กว่าฝ่ามือนิดหนึ่งแต่รอบนี้เนี่ยมันใหญ่เป็นแบบฐานดอกบัวพระพุทธรูปอะนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเลยก็อย่าลองไปดูแล้วกันแต่ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะครับถ้าชอบก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะเราเนี่ยไม่ได้มา spoil แบบเนื้อหาเต็มร้อยถ้า spoil เนื้อหาเต็มร้อยมันจะไม่น่าดูสุดท้ายเนี่ยเราก็จะหมดอารมณ์ในการดูไปเพราะอะไรรู้แล้วอะดูแบบฟังมาแล้วรู้หมดแล้วอะแล้วใครจะไปดูอนิเมะถ้าพอมีคนดูอนิเมะน้อยลงสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะไม่สร้างมาให้เราดูอีกดังนั้นทำให้อยากแล้วก็ให้นั่งรอดูอนิเมะดีกว่า โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ